ครั้งแรกเลยเนี่ยคืออ่านไปสักพักนึงแล้ว แล้วก็ ไปทำธุระก็เลยไม่ได้อัดต่อ แล้วก็เลยทำนู่นทำนี่ไปว่าจะซื้อของมาแล้วก็มาจัดแล้วก็อธิบายทีละส่วนทีละส่วน กลายเป็นว่าไม่ได้ทำนะไปทำอย่างอื่นก่อน แล้วก็เลยว่า เออ พอมาจะได้มาอัดอีกทีนึงก็เลย อัดใหม่แล้วกัน อัดอธิบายไปได้สักพักนึง ไอ้สัตว์เอ้ย กล่องแม่งเสีย คือมันไม่ได้เสียหรอก แต่ว่ามันมันมีปัญหาอะไรสักอย่างนี่แหละ ยังไม่รู้ยังไม่ได้หาสาเหตุ ก็เลยอัพเวอร์ชันไป พออัพเวอร์ชันมันจะไปเจอปัญหาเสียงกระตุก แต่ก็บุ้งมีไม่มีกำบังด้วย ก็เลยได้ driver อัปเดตมา ทีนี้ก็เลยไม่กระตุกละ เสียงก็ไม่กระตุกด้วย อ่ะ ทีนี้มาดูเหมืองกันต่อ นี่ครับ อธิบายรอบที่สาม ก็คือ โซนเนี้ยผมซื้อมาใหม่นะ รอบที่แล้วผมซื้อมาใหม่ แล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไหล่ที่ผมซื้อเอาไว้ เพราะว่าผมจะต้องปรับแรงดันน้ำถูกไหม แล้วก็ ไอ้ อ่า ถังชาร์จอะไร ตู้ชาร์จแหละ ผมต้องใส่มา และทีนี้เนี่ยมันมีบางชิ้นที่ผมไม่ได้ซื้อมาก็คือเครื่องขุดนะ เครื่องขุดแล้วก็พวกกระเบื้อง กัน แล้วก็ กระเบื้องเอียง เอียง อ่า จะ จะเรียกยังไงอะ กระเบื้องเอียงบล็อกเดียว คือตอนแรกผมซื้อแบบนี้มา <laughs> ผมซื้อมาผิด จริงๆเราต้องซื้อสี่อัน แต่ผมซื้อมาห้าอัน เพราะว่าเผื่อเอาไป ใช้ทำอย่างอื่น เพราะว่ากะจะทำ กะจะเอาแบบเนี้ย มาขวางข้างหน้าให้มันชนเด้งมาใช่ไหม ให้มันชน อ่า พ่นออกมาแล้วก็กระทบกับ กระเบื้องแล้วก็ตกลงมาอะไรเงี้ย เพราะตอนเนี้ยมันพ่นมาแบบนี้เป็นแนวโค้ง นึกออกเนาะ แล้วก็ที่ขุด เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ที่ขุด เรียกอะไร โอ้โห ตาย ไอ้เครื่องบด เครื่องบดผมไม่ได้ซื้อมาสองอัน พอดีผมซื้อมาแค่ห้าอัน เพราะตอนแรกผมคิดว่า มันใช้แค่ห้า แต่ที่ไหนได้ มันเจ็ดเว้ย คือผมเพิ่งมานึกได้ว่า เออ ผมขยับไปข้างหน้าสองช่องนี่หว่า เพราะไอ้โซนตรงนี้ผมขยับออกมาหมดเลย แล้วก็ไอ้เครื่องขุดเนี่ย ตอนแรกมันอยู่ข้างๆถูกไหม แล้วก็หันเข้า หันเข้าลาย หันเข้าสายพาน แล้วก็ผมก็จะมีกระเบื้องตัวหนึ่งกันตรงนี้เอาไว้ มันพ่นมาก็จะชนกระเบื้อง แล้วก็ ตกลงสายพาน ทีนี้มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอมันตกลงสายพานอ่ะ มันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ ซึ่งมันจะมีเศษบางอันอ่ะ ติดอยู่ที่ขอบ ผมก็เลยแก้ปัญหาโดยวิธีการหมุนกระเบื้อง ให้มันกิน กินสายพานมา เพราะว่ามันจะได้ไม่ติดขอบ แต่ผมก็ลองคิดดู เออ ถ้าเกิดว่าย้ายไปตรงกลาง คือตอนแรกยังไม่ได้คิด คือตอนแรกแค่คิดว่า เอ่อ ที่วางไว้ตรงกลางแบบเนี้ย ให้มันพ่น พ่นไปตรงกลางรางใช่ไหม เพราะว่าพอมันพ่นเนี่ย มันจะอยู่ตรงกลางพอดี มันจะไม่ติดอะไรเลยเว้ย แล้วก็ เอ่อ การที่ผมทำแบบนี้ใช่ไหม เอาวางไว้ตรงกลางอะ ผมสามารถวางอีกลายนึงฝั่งนี้ได้ นึกออกปะ แล้วก็ขุด ขุด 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 พอขุดปั๊บ แล้วก็ไหลมาลงเครื่องตรงนี้ คือแทนที่ถ้าผมวางไว้ข้างๆเนี่ย ผมจะต้องมีเครื่องทำ ทำแร่ใช่ไหม สองตัว ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเสีย มันเสียพร้อมกันสองเครื่อง ผมจะต้องใช้ไอ้อะไหล่อันเนี้ย นึกออกไหม มันจะเสียเยอะกว่า กลายเป็นว่าผมเอาแบบนี้ดีกว่า ใช้สองข้างแม่งเลย แล้วก็ใช้อยู่เครื่องเดียว แล้วก็ให้มันพ่นตรงกลาง นึกออกเนาะ ทีเนี้ยก็เลยไปประจวบเหมาะพอดีตรงที่ว่า เออ มันวิ่งตรงกลางพอดีเว้ย คือกระเบื้องตรงนี้ผมก็ไม่ต้องใช้ละ เดี๋ยวผมเอาไปทำอย่างอื่น เออ แล้วก็มีคอมเมนต์มา ไม่ใช่คอมเมนต์ คอมเมนต์ป่าวะ ไม่ดิ คือมาถามใน Discord เว้ยว่า เอ้า แล้วทำไมพี่ต้องยกระดับไอเนี้ยให้มันสูงขึ้น ทำไมไม่ทำระนาบไปกับพื้นไปเลย เพราะว่ามันจำเป็นไหมว่าจะต้องยกสูงขึ้นมา มันก็ไม่จำเป็น ผมก็เลยบอกไปว่า เนี่ย ที่จะต้องยกสูงมา เพราะว่าผมอยากจะให้มันสูง สูง เอ่อ ให้มันอยู่สูงอ่ะ คือถ้าผมถือมาแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันอยู่ต่ำอ่ะ ถามซิว่าผมจะวางให้มันตรงช่องอ่ะ มันตรงไม่ได้เว้ย เห็นไหม มัน มันยังมีระยะอยู่ คือถ้าผมทำสูงกว่า ผมสามารถวางไว้ข้างๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะให้วางตรงไหน ให้มันลงตรงไหน เนี่ย มันจะแม่นกว่า ผมก็เลยยกสูงไป และอีกปัญหาก็คือเนี่ย ดินมันไม่เท่ากัน เห็นไหม ตรงนี้ดินสูงกว่า ตรงนี้ดินต่ำกว่า นึกออกปะ ผมก็ต้องขุดอีก แล้วก็มันก็จะเป็นหลุมอีก ก็เลยใช้วิธีนี้แหละ ยกสูงแม่งเลย แก้ปัญหาจบๆไป แล้วก็อันนี้ก็ผมก็เพิ่มถังไม่เป็นไรหรอก แค่นี้แหละ ส่วนเศษพวกนี้ก็คือเวลาตอนที่ผมลองอ่ะ คือผมปรับแรงดัน ผมก็เปิดน้ำไปเรื่อยใช่ไหม มันก็ขุดไปเรื่อย ผมก็เปิดเปิดจุดๆอ่ะ แล้วก็เอามาทำ แล้ว แล้วก็เลยเอาน้ำที่เหลือ ไอ้น้ำที่มัน อ่า แร่ที่มันเสร็จแล้วใช่ไหม ก็ใส่โม่ไป แล้วก็มาเก็บ แล้วก็ผมคิดอีกอย่างคือเรื่องสายพาน สายพานเนี่ย น้ำมันแรงเกิน น้ำมันแรงเกินไป ซึ่งน้ำมันแรงมันก็ดี มันไม่ใช่ ไม่ใช่ปัญหาอะไร แล้วก็เลยเอาออก ตอนแรกเนี่ย ไอ้เครื่องพวกนี้ใช่ไหม ผมจะแยกเป็นสองท่อ นี่ผมจะแยกเป็นสองท่อ พอแยกเป็นสองท่อปั๊บ ทีเนี้ยผมจะเปิดสายพาน ผมจะเปิดท่อนี้ เอ๊ะ อันนี้คือเครื่อง อ่า อันนี้คือเครื่องขุด เครื่องขุดกับเครื่องทำแร่จะอยู่มอน จะอยู่วาล์วนี้ ส่วนวาล์วนู้นจะเป็นสายพาน ทีเนี้ยก็เลยเกิดปัญหาตรงที่ว่าเวลาผมจะหยุดขุดอะ ผมจะหยุดเครื่อง เครื่องขุด แล้วก็ให้สายพานเนี่ยมันเดินต่อ เพราะว่ามันจะได้เอาเศษพวกเนี้ยบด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  แล้วก็ไปจนถึงเครื่องคัดแยก และทีเนี้ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้เครื่องขุดเนี่ย ไอ้เครื่องทำแร่เนี่ย แม่งเสือกหยุดไปด้วย ทีนี้ไอ้เศษดินที่มันอยู่ข้างบนเนี่ย มันก็ไม่ได้ถูกขุดไปด้วย นึกออกไหม มันก็จะมากองขยอกอยู่ตรงนี้ ก็เลยคิดว่าเออให้มันไปอยู่ในสายพานนั่นแหละ อีกอย่างสายพานมันก็ไม่ได้ใช้แรงดันอะไรเยอะ แรงดันคงที่อยู่ละ คือมาเพิ่มอีกสัก อันสองอันคงไม่ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แล้วก็ใช้ฉาดเพิ่มเอา เพราะยังไง ฉาด สิบอะ สิบฉาด ก้อน ก้อนน้ำหนักสิบนะ มันก็ใช้งานได้พักนึงแล้วนะ มันก็ไม่ได้ ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร โอเค ก็คงมีเท่านี้ เดี๋ยวผมจะไปซื้อของเพิ่ม แล้วเดี๋ยว มาไอ้นี้ มาทำต่อ แล้วเดี๋ยวลองเปิดดูกันว่า มีสองลาย มันจะผลิตได้เยอะแค่ไหน แล้วเดี๋ยวไป นั่งปรับแรงดันกัน เดี๋ยวผมต้องหาของที่ ขาดไปก่อน นะ ไป ตัด โอเค กระเบื้องเฉียงห้าชิ้น แล้วก็ แค่นี้แหละมั้ง ตังยังเหลืออยู่ โอเค เรียบร้อย อ่า ก็มีที่ขุดสอง ถูกไหม ไอ้ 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 ไอ้ที่บดสอง กระเบื้องสาม อืม เท่านี้ละมั้ง แล้วก็เครื่องขุดสาม โอเค ว่าง โอเค วางเรียบร้อย ทีนี้ กระเบื้อง มาขวางตรงนี้ไว้ กัน มันติด กันเศษดินมันติด ก่อนอื่นต้องเอาค้อน มาทุบออก โอเค ทีนี้เหลืออะไรอีก อ้าว ผมซื้อมาแค่สี่อันเหรอ ผมต้องซื้อมาห้าอันดิ อ้าว ของหายอีกแล้ว โอเค ช่างมัน ที่เหลือก็ทุบ เอ๊ะ ผมลืม ผมจะซื้อหม้อใหญ่มาหรือเปล่า มันมีขายตรงไหนวะ เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ทำไมไม่มีอ่ะ ทำไมใน YouTube เขามีอ่ะ หม้ออันเบลอเลย ไม่มีอ่ะ หม้อใหญ่อยู่ไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะ หม้อใหญ่อ่ะ ช่างมันเถอะ ไป ทำงานดีกว่า ผมลืมไฟ ไอ้นี่ไฟผมเอามาจากไหนวะ โอ้ย สวย โอเค ลองเปิดเครื่องกันดีกว่า เปิด เปิด ตอนนี้สายพานทำงาน ฮู้ เสียงดัง เฮ้ย ไม่ถึงวะ ไม่ถึงวะ เอ้ย อ๋อ เอาค้อนมาเคาะออกก่อนดิ ขอแก้ก่อน เอ้ย โอเค ปิดน้ำ ค้อนมาทุบคืน อ่า ไปเก็บ แล้วเดี๋ยวไปเปิดเครื่องขุดกัน ดูว่ามันจะเร็วแค่ไหน แต่ก่อนอื่น อ่า ผมยังไม่ได้เติมดินเลย นี่ผมจะเสียฉาดไปฟรีๆแล้วเนี่ย ไอ้ไว้ นี่เลย เอาไอ้ดินที่มันผุดเลยขึ้นมาเนี่ย มันเกะกะตาเหลือเกิน แปะไป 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 โอเค เดี๋ยวผมจะเลือกปิด เครื่องก่อน ผมจะไปเปิด ทุกเครื่อง อ่า เปิดเครื่องรอไว้ก่อน จะได้ให้มันเริ่มทำงานทีเดียว พร้อมกันทุกเครื่องเลย จริงๆผมเอาไม้มาวางทำเป็นทางเดินได้นะเนี่ย แล้วก็ยก ไฟสูงขึ้นไปอีก โอเค ทีนี้เราจะเปิดน้ำกัน ไป ตึง สองก้อน ทำไมอีกก้อนนึงไม่ทำ โอ้ มาแล้ว ไปดูข้างบนสิ โอ้ไปแล้ว ว้าว มาเป็นทางเลย เออมีเศษดิน โอ้ย กระตุก ดูดิ ยังมีก้อนใหญ่ๆอยู่เลยเนี่ย เออ แม่งบดเยอะๆอย่างนี้แหละดีละ ผมว่านะ ดูดิ จะมีก้อนใหญ่ๆอยู่เลยเนี่ย เนี่ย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  โอ้ตายแล้ว ประโยชน์ โอ้โห น้ำมันแรงไปแน่เลย ทำให้เครื่องมันขุดเร็วเกิน เพราะฉะนั้นต้อง ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าเพิ่มอีกลายนึง มันน่าจะโอเคขึ้นนะ ผมคิดว่า ถ้าเพิ่มอีกลายนึงมันจะ คือมัน มันดึงอ่ะ เหมือนมันดึงแรงดันอ่ะ ท่อนี้ เครื่องจะได้ขุดน้อยลง เพราะจะได้ไม่เป็นก้อนใหญ่ ส่วนนี้เป็นก้อนดินของปัญหารอบที่แล้วที่ผมหยุดเครื่องไว้ อืม ไหนได้มั่ง ตรงนี้เนาะ โอเค ไปดูเครื่องตรงนี้ดีกว่า เร็วขึ้นไหม ผมเริ่มตอนไหนวะ ดูดิ เยอะอยู่นะ เยอะอยู่นะ เร็วอยู่นะ ดูดิ ดูดิ พ่นไม่หยุดเลย ลองจินตนาการถ้าเกิดมีสองฟากแล้วก็ เอ่อ เทมาที่เครื่องเครื่องเดียว มันจะเยอะแค่ไหน เออ หนึ่งก้อน โอ้โห ไม่ วางขวางชาวบ้านเขาเลยนะ ดูดิ เร็วอยู่นะ คือผมเปิดอยู่แป๊บหนึ่ง ประมาณ สองสาม นาที ไม่ได้ประมาณ สองร้อย กว่าๆดูดิ ดูดิ มาอย่างเร็วอ่ะ โอ้โห มันมีก้อนใหญ่ด้วย ดูดิ ก้อนใหญ่ คือมันใกล้กันด้วยแหละ มันถี่เกินไป มันไม่ social distance สักเท่าไหร่ เอายัง เอาลองหยุดเครื่องเนาะ ลองดูซิว่าเราผลิตได้เท่าไหร่ เดี๋ยวขอโยนเศษพวกนี้ก่อน โอ้ยเยอะไปนะ โอ้โหอันนี้ก็พอตัวว่ะ อ้าวพังเลย อ่ะ อันไหนหยิบได้หยิบไปก่อน คือถ้ามันเสีย ไอ้ตรงกลางอ่ะ ถ้ามันเสียผมจะได้ซ่อมทีเดียวไง ประเด็นเลย โอเค เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อน อ้าวนั่นไง ซ่อมพังอีกแล้ว ซ่อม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  ผมจะปิดเครื่องขุดก่อน เพื่อที่จะได้ล้างดินที่อยู่ในรายการผลิต ดินจะได้เดินต่อไปเรื่อยๆ แล้วผมจะได้เก็บพวกเศษที่มันติดอยู่ จริงไม่ต้องหรอก ผมเอาแม่เหล็กมาดูดเอาก็ได้ ไม่ต้องมานั่งไล่หยิบทีละอันอ่ะ ทีนี้มาดู ก้อนสุดท้าย โอ้โห เศษทอง ลองดูซิว่าไอ้นี้ได้เยอะแค่ไหน อู้ เยอะอยู่นะ แป๊บเดียวเองไม่ใช่เหรอ ไม่ถึงสองนาที อันนี้ชาร์จใช่ไหม ก้อนใหญ่เลย แป๊บเดียวเอง นี้สร้อยราคาหนึ่งล้านก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ดูซิว่าเราเปิดแป๊บเดียวเราจะได้เท่าไหร่ สองร้อย สี่พัน เฮ้ย ไม่ใช่ขี้ๆนะ นี่แค่สองลายเองนะ นี่ถ้าเกิดว่าเพิ่มเป็นสองฝั่ง สามลาย เปิดแป๊บหนึ่งนี่โหกระเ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 ลย อันนี้ก็พันกว่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่งจม นี่ก็ห้ากว่าแล้วนะ คือมีฉาดใช้ได้เรื่อยๆอ่ะ <laughs> โอเคครับ ก็มีเท่านี้ เราได้ประมาณสี่ร้อย ประมาณ สี่พัน ประมาณสองนาทีนะ สี่พัน ก็โอเคอยู่ ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่ คือถ้าแปลงเป็นสร้อยก็แพงอยู่อ่ะ อาจจะขึ้น หกพัน เจ็ดพัน เลย ว่าไปอย่าง เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มอีกลายหนึ่ง เพิ่มอีกสักชุดหนึ่งดูซิว่ามันจะเร็วแค่ไหน ก็จะกลายเป็นหัวขุดเก้า ตอนนี้หัวขุดหกนะครับ ก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราเพิ่มอีกชุดนึงมันจะเป็นยังไง โอเค งั้นวันนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน บ๊ายบาย จุ๊บๆ